แต่ทีเนี้ยหนูไม่รู้ว่าเขาหมดสัญญา
สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็จากช่อง YouTube ตามผมลงทุนครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตมุมมองของคริปโตต่อนะครับ จะมาต่อในส่วนของตัว Ethereum กันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้อัปเดตในส่วนของตัว Bitcoin ไปแล้วนะครับ ใครอยากดูรายละเอียดหรือว่ามุมมองเพิ่มเติมเนี่ย ก็ลองไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้นะครับ สำหรับตัว Ethereum เนี่ย ก็ผมก็มองว่าคล้ายๆกับตัว Bitcoin นะครับ มุมมองน่าจะคล้ายคลึงกันนะ เพราะว่าเป็น ตัวใหญ่ทั้งคู่นะครับสถานะคลื่นเนี่ยก็ภาพใหญ่เนี่ยมองคล้ายกันนะ ภาพเล็กมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งตัว Ethereum เนี่ยชุดที่ลงมาล่าสุดเนี่ยค่อนข้างมองยากนะครับ แล้วก็นับยากกว่า Bitcoin พอสมควรเลย แต่ไงเดี๋ยวลองแชร์ไอเดียในการเทรดดูนะครับ ประมาณนี้ สำหรับช่วงนี้ก็คือ เอาเป็นว่าคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ย ถ้าใครจะเล่นในส่วนของหน้า buy อันนี้ก็เตือนไว้นิดนึงก็คือต้อง มีจุด cut ที่ชัดเจนนะ เพราะว่า ราคาเนี่ยมีโอกาส ลงแรงได้ทุกเมื่อนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะเล่น ในลักษณะแบบไหน เพราะว่าเรายังไม่เห็น แรงซื้อที่เข้ามาค่อนข้างน้อยนะครับ ถึงเข้ามาเนี่ย ก็โดนกดตลอดนะผมเท่าที่ผมสังเกตนะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะแต่ว่าก็โดนแรงขายกดลงมาหลุด แนวรับตลอดนะครับ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องมีจุดคาดชัดเจนนะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูแผนของ Ethereum ในสัปดาห์ที่แล้วของเราครับEthereum สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันนะครับ ก็คือเราคุยกันวันที่ 16 มกรานะครับ 16 มกรา คลิปนี้ต้องขออภัยเนี่ยอาจจะมีเสียงด้านนอกเข้ามาแทรกบ้างนะครับ ก็เพราะว่าพอดีมี ที่อัดเนี่ยมันมีคนทำงานอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เลย เสียงอาจจะมีแทรกเข้ามาบ้างนะครับ ต้องขออภัย ด้วย ทีนี้ในส่วนของตัว Ethereum นะครับ ที่เราคุยกันวันที่ 16 เนี่ย เคสหลักๆก็คือมองเหมือนตัว Bitcoin เลยนะ 3 เคสเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกันเลยต่างกันแค่ชุดคลื่นย่อยภายใน ซึ่งจริงๆก็ยังมองคล้ายกันอีกครับ ไม่ได้ต่างกันไม่ได้หนีออกจากกันมากเลยนะครับ Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ส่วนทีนี้ที่มี คำถาม ถามมานะครับ ก็คืออันนี้ผมก็อาจจะใช้ Ethereum ในการตอบเลยก็ได้ ก็คือเคส 1.1 เนี่ย ที่ตามเนี่ย ก็คือถ้าดูในส่วนของ time frame month เนี่ยมีความ คล้ายคลึงกันก็คือมองมันยังมองเป็นชุดเดียวกันได้อยู่ นะครับ เนี่ยมอง cycle เนี่ยเป็น wave 3ทั้งก้อนได้อยู่ ก็เลยให้เคสนี้เป็น เคสแรก ไว้ก่อนนะครับ ส่วนเคส
เวลาที่เขามา
ที่
แล้วแต่ละคน
1.2 เนี่ย ที่ให้ก็เพราะว่ากรณีเผื่อว่า เจ้ามือมันเล่นจบชุดไปแล้วเนี่ย มันก็สามารถปรับ cycle ใหม่ได้เลย หรือว่า cycle ทั้ง cycle นี้อาจจะไม่ได้เป็น impulse เนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่มันจะเล่นแค่ A B C แบบเนี้ย แล้วก็จบ A ลงมาเป็น correction A ใหม่ อันนี้อาจจะจบ A ใหญ่แบบเนี้ย แล้วก็ลงมาเป็น B อย่างเงี้ย ลงมาเป็น A เด้ง B ลง C จบ B แล้วก็
มาดูหรือว่า
ขึ้นไปเป็นขา C แบบนี้ครับ วนไปเรื่อยๆ ก็ได้ ในภาพใหญ่ซึ่งเรายังไม่รู้แต่ว่าตัว Ethereum เนี่ย ถ้าเป็นเคส 1.2 เนี่ยยังดูให้น้ำหนักได้น้อยมากกว่า Bitcoin เยอะแล้วก็ดู ในเรื่องของขนาด wave 4 ถึงแม้ว่าจะ retest ได้ระดับดีกรีเนี่ยแต่ว่าไซส์มันค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราอิงตามทฤษฎีเนี่ย เราเน้นการ retest เป็นหลักนะครับ การ retest ถ้าถึงเกณฑ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็น wave 4 ได้นะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมให้เคส 1.2 ไป
เราก็
ทีนี้
แล้วเราก็
ลองดูว่าถึงไหม
แจ้งว่าลูกค้า
ทีนี้เดี๋ยวมาดู
มีความ
นี่ครับมันถึง
จากนั้นเราก็
แต่ในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรแต่ถ้าดูความสมเหตุสมผลก็คือเคส 1.3 ที่เราตามกันนะก็คือ 1.1 นะเราไปดูตัวอย่างใน Bitcoin ก็ได้ 1.1 ที่ผมเขียนก็คือ wave 3จบย่อ wave 4พอจำได้นะแล้วเดี๋ยวมีเคสย่อยคล้ายๆกัน แล้วก็เคส 1.2 ก็คือจบคลื่น5ลงขา A แล้วก็เคส wave 4ยังไม่จบก็คืออาจจะลงเป็นขา C นะครับขา C ของ C ซึ่งหลักๆที่ผมให้ตามก็คือเคสแรกของนี้กับเคสนี้สองเคสนี้ที่ตามเป็นเคสหลักเหมือนกับตัว Bitcoin อันนี้ก็มองคล้ายๆกันนะครับ ในภาพใหญ่ อันนี้อาจจะไม่ได้ไล่ให้ ไม่ได้ลง detail ลึกเลยนะ เพราะว่า เคยอาจจะมีคลิปก่อนหน้าด้วย แล้วก็ คล้ายๆกับ Bitcoin เลยอาจจะไม่ต้องมาไล่อะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นแผนของสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันวันที่เท่าไหร่
คือ
16
ว่า ที่ เข้า
16
ครั้งต่อไปน้องก็คือแค่สามารถแจ้งได้เลย เป็น ก็คือ ไปได้เลย
อ่ะ
แต่ถ้าไม่ได้
ก็จะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงนี้
เราจะสื่อสารลูกค้านิดนึง
ช่วงนี้ ช่วงเนี้ยผมจำได้ว่าผมได้ให้ sell หรือ short มานะแถวๆเนี้ยแล้ววาง cut ที่ high เนี่ยถ้าใครจำได้นะไปย้อนคลิปดูได้นะก็ให้ sell มา แล้วก็ target ในการขายก็คือโซนสีเขียวด้านล่างเป็นเป้าแรกแล้วก็ถ้าหลุดเนี่ย ก็จะได้เป้าถัดมาก็คือโซนด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งถ้าใคร run ต่อมา ก็ยินดีด้วยนะครับเพราะตรงเนี้ยที่ผมไม่ได้ทำไฮไลท์เหมือนตัว Bitcoin เพราะว่า ไอตอนที่อัดคลิปเนี่ยราคามันมาถึงแล้วก็บอกไปในคลิปแล้วว่าให้ sell หรือ short แนวนี้นะครับ ทีนี้ ในส่วนของ target ของเรา ถ้าใคร short มาแถวๆนี้นะก็น่าจะได้ตรงนี้มาแล้วประมาณ 10% นะครับ และขายไปแล้ว หรือใครอาจจะ take ไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครยังมีส่วนที่ run ต่ออยู่นี่ ก็ยาวมาเลยประมาณ 20% ละ 26% แต่ว่าในมุมมองตอนแรกเนี่ยมองว่ามันจะ rebound นะเงื่อนไขการ rebound คือต้องไม่หลุด low นี้นะครับก็มองว่าตรงนี้เราจะดีดขึ้นไปหาโซนสีแดง และลงนะครับแต่ว่าปรากฏว่าราคาเนี่ยมันดีดขึ้นมาแค่นี้แล้วก็ไม่ผ่านแนวต้านเดิมตรงนี้ที่เคยให้ไว้เนี่ย แล้วก็ลงเลย นะครับก็เลย มุมมองที่ให้ไว้ที่มันจะ rebound เนี่ยก็ cancel ทันทีเพราะหลุด low นะครับก็ follow ต่อได้นะครับ มาหาเป้าด้านล่างนะครับแต่ถ้าเกิดใครถือมาก็ run ต่อ อันนี้หน้า buy ก็เลย โดน cancel ไปครับ ก็อาจจะโดน stop ไปถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เข้าหน้า sell มาแล้วมาเล่นหน้า buy นะครับแต่ถ้าใครได้ take ก็อาจจะ take ตรงนี้ จริงๆเข้าไปแล้วตรงนี้น่าจะล็อกกำไรหรือว่าบังทุนไว้ก่อนนะครับก็น่าจะไม่โดนนะ เพราะมันดีดไปอยู่นะมันดีดให้อยู่นะครับก็น่าจะไม่ติดกันนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ราคาก็ลงมาถึงแนวรับที่ผมให้ไว้แล้ว ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวรับหนึ่งที่ผมทำไว้เป็นแนวรับสำคัญแนวรับหนึ่งก็ใครจะเข้าตรงนี้ก่อนก็ได้ไม้หนึ่งนะแต่ว่าต้อง MM เงินดีๆเลยเพราะว่า downside จริงๆเนี่ยก็มีอีกพอสมควรแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะจบ ใกล้ๆจบ ตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูมุมมองอื่น เพิ่มเติมนะที่มองว่าคล้ายๆกับตัว Bitcoin ก็เคสของการมองลงของ Ethereum นะครับ ถ้าเกิดว่า target จริงๆในการลงผมมองโซนนี้น่าสนใจจริงๆก็คือโซน 2,000 1,800 1,932 เหรียญถึง 2,493 เหรียญตรงนี้น่าสนใจนะเราอาจจะวาง cut ที่โซนนี้ นะครับ วาง cut ที่โซนนี้ จริงๆจุด cut เนี่ยอย่างที่ผมบอกในคลิปของ Bitcoin ก็คือมันตอนนี้มันยังมองจุด cut ที่มันเป็นตัวแปร ตัวตัดยากอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าเรารับมาเนี่ยเรายังไม่รู้จุด cut ที่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ชัวร์อย่างบอกรอราคาดีดหรือว่าราคาเบรก ในการ confirm ก่อนมันจะมีจุด cut ที่ค่อนข้างชัดเจนและค่อนข้างปลอดภัยนะสำหรับ ใครที่อยากจะเล่น safe safe นะไม่อยากจะรับและทนดอดาวหรือว่าทน หรือว่า stop loss ไม่เก่งเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับการ รับมีดตอนนี้นะครับ ก็ระวังไว้ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีจุด เล่นมาเล่นก็เล่นเด้งสั้นๆได้ครับ
น้อง
ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนของ time frame week
ส่วนมากก็จะ
เดี๋ยวเรามาดู time frame day แล้วกัน
แค่น้อง
ผมพูดถึงเคส 1.1 นะครับ
มา
1.1 กรณี มองลงนะครับ
ก็สะดวก เพราะว่าเวลา
อันนี้จะเป็นกรณีลงเว็บ 4 นะครับ
เขาเรียกอะไรนะคือ ไม่
ลง 4 นะครับ ส่วน 1.3 อ่ะ 1.2 อาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะ เพราะว่ามันเป็นมุมมองเผื่อไว้ กรณี มองลงเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเคสขาลงขา C ครับ ของ 4 เพราะว่าตอนนี้อยู่ในคลื่น 4 เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเคสแรกเนี่ยเพิ่งเข้าสู่คลื่น 4 ในความต่างแล้วก็จะต่างกันตรงที่ถ้าเป็นเคสเนี้ยจบจะขึ้นได้เร็วกว่าเคสนี้ เคสนี้มันจะเพิ่งเป็นการเริ่มต้นอาจจะ sideway สักพักกินเวลามากกว่า ประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นไอท่อนที่ลงมาเนี่ย ชุดที่ลงมาตรงเนี้ยท่อนเนี้ย ต้องบอกว่ามองค่อนข้างยากนะ ถ้าเทียบกับ Bitcoin นะ การแบ่งท่อนเนี่ยยังมองยากนะ ผมก็ อาจจะมองเนี่ยผมมองอันดับแรกผมมองคล้ายๆกับ Bitcoin ก่อน ก็คือน่าจะมี 3 เคสเหมือนกัน ถ้าลงมาเป็น เคสแรกก็คือถ้าลงมาเป็น ABC ก็คือชุดนี้น่าจะลงมาเป็นขา A ตรงนี้ก็เป็น B นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือขา C เนี่ย และขา C ก็น่าจะเป็น expanding เหมือนกัน A B C D E เหมือนกัน เดี๋ยวลองตี trend line ประกบนะเผื่อจะได้ target หรือว่าแนวรับตรงนี้เคสนี้
มาจากหน้าตาที่ แตกต่างตรงที่ว่า เอาไว้ตรงที่ว่า เขา
ซึ่งตอนถ้าดูเนี่ยเหมือน Ethereum ก็จะใกล้ๆแตะแล้วนะ
ที่ พนักงานแต่ละท่าน
ขอเปิดไป time frame 4 ชั่วโมง อ่ะ
ที่เวลา เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่
A B C D
ข้อมูลมันที่ต้องตรวจสอบ แต่ไม่ใช่ว่ามัน
ก็มีเนี่ยยังมีโอกาสนะตรงนี้ น่าจะใกล้เคียงกันนะโซนนี้ ถ้าดูจาก
แต่ก่อน
trend line นะ
ตอนหลังเราเอาตัว
A B C แล้วก็ผมเขียนใหม่
แต่ก่อนก็คือมาแค่นั้นแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่มันมาใหม่มันเป็นเลขอะไรหรืออะไร มันคือเลข
ชุดที่ all time high นะ ตรงนี้นะครับจบ 3x ไปเคสแรกนะครับ ลงเว็บ 4 ชุดนี้อาจจะลงมาเป็นแค่ขา
ว่าวันรุ่งขึ้น
A หรือเปล่านะครับ ก็ลงมาเป็น
ว่าเมื่อวาน
A ครับจบ A ตรงนี้ D rebound B ตรงนี้ แล้วก็ลง C แบบนี้
ก็คือ
แบ่งท่อนแบบนี้นะครับ
ว่าเมื่อวาน
ซึ่ง จริงๆมันดูค่อนข้างยากนะ แต่เพราะว่าผมก็ลองแบ่งมาแบบนี้เอาน่าจะคล้ายๆกับ Bitcoin นะ แล้วก็ท่อนนี้ก็น่าจะลงมาเป็นขาสุดท้ายก็คือ expanding ก็คือ A B C D E เหมือนกัน น่าจะตรงนี้เป็นแนวรับที่น่าสนใจ ของตัว Ethereum ถ้าเป็นมุมมองนี้ก็มีโอกาสกลับทิศแรงนะ อย่างน้อยก็ต้องเบรกโซนนี้ นะครับ ถ้าเป็นมุมมอง expanding เป็น ending diagonal ในการจบชุดคลื่นนะครับ
ข้อมูล
ก็อยากให้เป็นมุมมองนี้นะครับสำหรับใครที่จากขึ้นหน้าบายเนี่ยจะได้กินคำใหญ่เลย
ก็อาจจะไม่
ประมาณนี้
มีนะคะ
ทีนี้
เป็นการอัพลง
เคสต่อมาก็คือเคสเหมือนกับ Bitcoin เลยก็คือมองลงเป็น non ก็คือ A B C ถ้าเป็น C นะครับ ชุดนี้ไม่ควร A B C ก็ได้ ถ้าเป็น A B C ขา C ชุดนี้อาจจะลงเป็น non ก็ได้ A B C X A B C ก็ได้ หรือว่า expanding ก็ได้ ไม่ได้ผิดอะไรนะ หรือแล้วก็ rebound X
ว่าข้อมูล
ลง A เด้ง B ลง C เจาะไม่พอต้องขยับ เนี่ยครับ ลงมาเป็น non แบบนี้ก็ได้
ถ้า
อันนี้ก็คือเหมือนกับ Bitcoin นะ อันนี้ก็คือเคสที่2อันนี้ก็คือเคส2เคสแรกไปแล้วนะครับ แล้วก็เคส2โทษที
ตัวที่
เคส2
ว่า
แล้วก็ส่วนเคส3เนี่ย
ก็คือเวลา
ก็อย่างที่บอกเคส3เนี่ยผมก็ให้น้ำหนักเหมือนกันแต่ว่าให้น้ำหนักน้อยนะครับ เรื่องของขนาดดีกรี
เพราะว่ามันต้องลง
แล้วก็เรื่องของถ้าแต่ว่าชุดเนี้ยอย่างถ้าเป็นตัว Bitcoin มันเป็น1 extension เนี่ยมันเป็นไปได้นะคือ1มันยาวค่อนข้างชัดเจน2แต่ว่าคลื่น2มันไม่ได้เก็บของ2 retest ไม่ถึงดีกรีขั้นต่ำเนี่ยโอเคมันก็เลยน่าจะผิดไม่เข้าเงื่อนไขตรงนั้นนะครับ แล้วก็รอดูจนคลื่น4นะ4ต้องแลบ1นะถึงจะใช่เงื่อนไขของการลงเป็น impulse ของชุดคลื่น1ขยาย นะครับ ก็ควรจะได้เห็น แต่ว่าถ้าเป็นของตัว Ethereum เนี่ย
ที่เข้ารับ
ก็น่าจะเป็น1เหมือนกันนะครับ
มีความ
แล้วก็ตรงนี้เป็น2
ถ้ามีก็ถือว่า
แล้วก็ตรงนี้
มีการได้
เป็นชุดนี้ที่ลงมาเป็น3เดี๋ยวดิ rebound 4
ถ้าสมมติว่าหาทิศทางแล้วทุกอย่างแล้วไม่เจอ
แล้วก็ลง5
ที่ทางแล้วก็
เพราะฉะนั้น ลองวัดดูว่า3นี้ถึงเป้าถึงชุดเป้าขึ้นขยายไหม พอดีนะ ก็ 161.8 ชุดนี้ก็เล่น Impulse ได้อยู่นะสำหรับตัว Ethereum เนี่ย แต่มองโซนแนวรับก็คือด้านล่างนะ3อาจจะจบตรงนี้ 3x เนี่ย2ก็เก็บของเป็นอาจจะเป็น strong B หรือเปล่า แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวขอดู ตรง2นิดนึงว่าถึงดีกรีไหม เหมือนกับตัว Ethereum เนี่ยมันได้ดีกรีอยู่นะ ตรงชุด retest เนี่ยเหมือน Ethereum น่าจะลงเป็น Impulse น่าจะพอได้อยู่นะเนี่ย1แล้วก็ปรับ A B C จบ2B retest ประมาณไหน วัด B ก่อน B retest ที่แนว 123.6 เกินมานะก็อยู่ใน 138.2 ก็เป็น strong B ได้นะครับ เป็น strong B ได้ในตรงนี้ โซนนี้ เป็น strong B ได้ก็คือขา C ก็ fail ได้ก็เข้าเงื่อนไขอยู่นะ ก็เพราะฉะนั้นถ้า Ethereum เนี่ยผมมอง Impulse เป็นอันดับ1แล้วกันเป็น Impulse แล้วก็เคส Expanding เป็นอันดับ2นะครับ Non เป็นอันดับ3นะที่มีความเป็นไปได้ ก็ชุดนี้ลงมาเป็น1แล้วก็อันนี้เป็น 3x ซึ่งตอนนี้ก็ถึงเป้าแล้วนะ แต่อยู่ที่ว่าอาจจะเล่น <coughs> อ้าวยังไม่ถึง ถึงแล้วตรงนี้เกินแล้ว เดี๋ยวนะ
หมายถึงว่า คุณแค่นี้คือ
ขอดู indicator นิดนึง
ก็ น่าจะเป็น
ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้
ถ้าเล่นเป็น Impulse
ลองไม่ได้
ก็น่าจะแบบนี้
เราแบบไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็น1หรืออาจจะเป็นน้อย อย่างนี้ก็ได้
คือน้องคือไปทำใช่ไหม
เนี่ย
ก็คือเขา
ถึง164.8แล้วแต่อาจจะยังไม่จบ อาจจะมาถึงโซนด้านล่างตรงนี้แล้วค่อยดี
ที่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งต้องอยู่ตรงนี้
ก็คือน้องก็เลยไปแจ้งแล้วว่าสาขาของสาขาของเรา ก็คือ
A ตรงนี้
มาล่าช้า เนื่องจากว่าเขามีงานก็คือเขายอมให้เขามาได้รับทราบว่า รถมันมา
A B C จบ2
รถจะเข้าไปรับงานที่
ลง3 4 5
จากที่ปกติคือ
หรือว่า1อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้
แล้วแต่ตอนที่
แล้วตรงนี้เป็น A ตัวนี้เป็นขา B ตัวนี้เป็นขา C ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรตอนนั้นมันไม่ได้สาระสำคัญเพราะว่าเราตอนนี้เรากำลังตามเว็บ C อยู่ หรือว่า3 3จะจบตรงไหนก็คือมองถ้าดูจากที่ดูแนวรับเนี่ยตรงนี้ เป็นแนวรับที่น่าสนใจเราที่อาจจะตรงนี้ก่อน1โซนนะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้น ใครจะเล่นหน้าบายอย่างที่ผมบอกก็ต้องมีจุดคัดแล้วก็ MM เงินดีๆนะเพราะว่ายังมีความเสี่ยงนะ สำหรับตัว Ethereum ก็คือถ้าดู indicator นะครับ ในส่วนของ Time Frame Week เนี่ย
หรือแม้กระทั่ง
ก็ confirm เป้าลง Divergence แล้วนะ ของชุดนี้เห็นไหม ราคามีการเบรกแล้วซึ่ง ถ้าถึงเนี่ย
ได้ นอกนั้นก็บอกว่าโอเคตามนั้นที่เขาออก
ก็ประมาณเนี้ยก็คือมีโอกาสหลุดตรงนี้ได้
เราก็เข้าไปรับ
แล้วก็มาตรงนี้ ใครทนไหวนะรอดูตรงนี้เลยตรงนี้น่าจะดีดแรงๆแน่ๆหนึ่งเที่ยวนะถ้าเป็นตรงนี้นะ
ก็ น่าจะ
ถ้าจะเล่นถึงเป้านี้เลยก็ได้นะแต่ว่าโหดมากนะ มันก็จะเป็นแนวเท่าไหร่แนวหัว PP ไหม ของ1ไหม
จากที่ เคยเห็นขายให้ทางคือ ถ้าไม่ทำอะไร
ใช่ จะถ้าเรามาตรงนี้จะว่าแหละหัว1ก็จะผิดเงื่อนไขของ Impulse ทันทีนะ
ก็มีทั้ง
กรณีถ้าเกิดว่าเรามองว่าชุดนี้เป็น1ปรับ2และชุดนี้เป็น 3x และชุดนี้ลงมาเป็น เว็บ4เนี่ยไม่ควรแลบตรงนี้ อันนี้คือในแพ็กเกจในภาพใหญ่ นี้เรามาดู time frame day บ้าง อันนี้แนวรับลึกสุดเลยนะอยู่ตรงโซนเมื่อกี้เนี่ยประมาณ1,000 กว่า ส่วนนี้เราจะเล่นระยะสั้นนะวาง cut ตัวนี้จริงๆจุด cut อย่างที่ผมบอกยังไม่มีก็เลยวาง cut ที่โซนนี้ก่อน จะ confirm ถ้าเป็นเคสมุมมองลงของ expanding ก็คือ break ขาดีแล้วเราก็จะมีจุด cut นะครับ
เราก็ต้อง
เนี่ยเบรกตรงนี้เมื่อไหร่เราก็ buy แล้วก็จะมีจุด cut ก็คือโซนนี้ถ้ามันทำ low แค่ตรงนี้หรือว่าโซนนี้ ก็จะมีจุดออกที่ชัดเจนนะแต่ว่า downside มันก็จะเยอะเนี่ย
ไม่สามารถ
ต้องทน downside แล้ว risk reward มันก็จะ ไม่คุ้มเท่าไหร่เลย upside มันก็ ถ้าเล่นแนว 61.8 ของชุดเชิงชุดอะ
เพื่อให้ ถ้าเรา
คุ้มไหม
ว่าเราคัดกรองเขา ว่า
ถ้าเล่นตรงนี้เนี่ยไม่คุ้มเลยไหม เพราะฉะนั้นก็คือถ้าจะ bet ก็ bet ได้นะแล้วรอแล้วก็หาจุด cut เอานะครับ รอฟอร์มกรอบใน time frame เล็กก็ได้ครับ time frame เล็กน่าจะดีกว่าคือชุดนี้รออาจจะมีแท่งเขียวใน time frame 4 ชั่วโมงหรือแท่ง confirm ยืนยัน การกลับตัวก่อนก็ได้เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นนะเนี่ย ยังเป็นแท่งแดงๆลงมาเป็น mono wave หมดเลยใน time frame day เนี่ย ยังไม่มีเขียวเลยลงมาเป็น mono wave นะแดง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 เนี่ย ทิ้งมายาวมาตลอด อาจจะรอ day เขียวก่อนก็ได้นะครับ ค่อยค่อยเข้าเล่นหน้า buy อันนั้นจะค่อนข้างปลอดภัยกว่า ประมาณนี้
ก็คือมีลูกค้าที่แบบ
ถ้าดูใน indicator ในส่วนของ time frame day ก็
เป็นบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะ
ยังไม่มีสัญญาณเตือนนะของชุด divergence
ใช่แต่คือแบบเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
แต่ว่าใน 4 ชั่วโมงนะ
แล้วอ่ะ เพราะว่าวัน
ก็ไม่มีนะน่าจะมีใน RSI เหมือน Bitcoin ไหม
เราจะบอกเขาเลยตั้งแต่วันที่เรารู้ว่า ว่าเราจะไม่ยอมพิมพ์เข้าไปเลยว่า
ไม่มี
ที่ลูกค้าเรา เราจะบอกเขาเองเลยว่าโอเคเขารับสภาพถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรฉันโอเค เราก็รับมาแล้วก็
ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าท่อนเนี้ย ชุดเนี้ยจะจบหรือยังนะ
รับไปแล้วก็ไม่ทำนะคะไม่ได้แล้วเพราะเราจะบอกเขา
แต่ว่า1 ชั่วโมงเนี่ยมีสัญญาณ divergence แล้ว ก็รอดูนะเมื่อไหร่ที่ถึงว่าลงมาตรงนี้นะครับแล้วเบรกโซนเนี้ยโอเคเดี๋ยวเรา buy ขึ้นไปแล้วก็วาง cut ที่แถวๆเนี้ย เป้าขายก็คือ high นี้หรือว่าสูงกว่า นะครับไอเดียในการเล่นประมาณนี้ก็คือลองวัด อันนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะ bet ด้านล่างก็ได้นะ ผมขอเปิดที่ time frame day แล้วกัน
ใช่ค่ะก็คือช็อปที่เรา ก็คนที่ชื่อ
day มันจะไม่เห็นเดี๋ยวขออนุญาตวัดแบบนี้ไว้ก่อนจะได้เห็น downside
แล้วบอกว่า
ถ้าเราจะออกตรงนี้ 20% หรือออกแค่ หลุดตรงนี้มานิดนึงก็ได้
ก็คือ
16% อ่ะเอาเผื่อไว้ก่อนแล้วกันประมาณนี้
ที่
หรือถ้าเกิดรับตรงนี้มาเนี่ยเกือบ 30% เยอะอยู่นะ
น้องเขาก็ต้องไปหา ทาง ว่าสามารถเปิดได้ เพราะถ้ามันเป็นของ ก็มา
แล้วก็ชุดนี้ถ้าเป็น1ชั่วโมง
ใช่ใช่ค่ะ เรามองว่า
ถ้าเรา รอที่ผมบอก รอเบรก
จริงๆอ่ะที่น้องเขาแจ้งว่า
ถ้าเป็นแบบนี้จุดคัดเราก็ จะตื้นกว่า ถึงว่าลงมาถึงตรงนี้เลย
เขาเจอกันที่ดีแล้ว แต่เวลามัน
มันก็พอๆกันนะ
ใช่
เพราะว่ารอเบรกมันก็ downside ด้านล่างแต่เอาก็คือมันจะอยู่ที่ low ถ้า low จบตรงเนี้ย ผมว่าจบตรงนี้ดีเนี่ย downside ก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าเนี่ยสมมติว่าจบตรงนี้เลยเนี่ยถ้ามัน break downside มันก็จะสั้นกว่า จุด cut มันก็จะสั้นกว่า นะครับแล้วก็ target ด้านบนนะ ก็อย่างน้อย high เดิม เนี่ย1:2 1:3ได้ถ้ากลับมาเบรกก็ยังพอได้ upside ยังพอมีนะถ้าเกิดว่ามาโซนนี้นะ รอดูว่ามี upside ให้เล่นไหม
ถ้าอยากเปิดก็ มีที่มัน เพียงแต่ว่าน่าสนใจ ที่ เพราะว่า ปีที่สาม ก็
ก็จริงๆถ้าดูอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้ม
ไม่มาเลย เป็น
แล้วแต่มุมมองแล้วกันว่าถ้าถามผมก็คือเบสเอาก็ได้ครับ คุ้มกว่า
ถ้ามันไป
อาจจะวางคัดไม่ลึกแล้วค่อย ไปรับใหม่ดีกว่าเพราะว่ามันมีเป้าลงของวีคด้วยนะครับ
ก็ดี ไม่ว่าที่
ก็ประมาณนี้แล้วกันให้ระมัดระวังซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็น แท่งเทียนในการกลับตัวระยะสั้นนะครับซึ่งยังไม่มีมันค่อยๆซึมลงซึมลงนะครับ ก็รอดูว่าถ้าถึง target ในการลงแล้วจะมีการกลับตัวหรือเปล่าถ้ามีก็อาจจะ หาจังหวะเข้าตรงนั้นก็ได้ นะครับประมาณนี้ ก็ หวังว่าจะเป็นไอเดียในการเทรด ได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีในการเทรดครับ ขอบคุณครับ